รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย
เกิดเป็นชายเชื้อชาติ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Happy Style by pim nat ค่ะแล้ววันนี้ค่ะนัทกับพิมพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพผาน้ำอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะโดยวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านพลตรีชัยพรรัตแพทย์ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดค่ะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะคะ โครงการมอบรถเข็นให้แก่ผู้พิการค่ะ โดยวันนี้ค่ะเราก็ได้มีกิจกรรมมากมายเกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในเลยค่ะ
กับผมร้อยเอกจำนงทางวินิตนายทหารปฏิบัติการโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถผาน้ำทิพย์ครับ
เรารบจนใจขาดเพื่อชาติของไทย องอาจฟาดฟันรบรังบัญจาหากศัตรูจะยกมาเราอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมไทยอาจินราพิผู้อยู่บนพื้นดิน จะทหารแห่งถิ่นพื้นดินไทย ปกปักคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหมู่อามิตรใดเนื้อและเนื้อพลีให้ยอมถวาย
เรียนท่านผู้บัญชาการจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดประธานในพิธีที่เคารพด้วยกองทัพบก กำหนดให้หน่วยทหารในพื้นที่ได้ดำเนินการโครงการชุมชนรอบวัง ซึ่งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพผาน้ำทิพย์ นับเป็นส่วนหนึ่งของ พระราชฐาน จากการสำรวจในเบื้องต้นพบว่าขอความช่วยเหลือเพื่อให้ความช่วยเหลือ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวร้อยเอ็ด ได้กรุณามอบรถเข็นให้แก่ญาติสมาชิก โครงการส่งเสริมศิลปาชีพผาน้ำทิพย์จำนวน 7 ท่าน และปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึก ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ นายทองระดม อยู่ที่ตำบลดินแดงอำเภอหนองพอก
เราไม่ยอมถอยรบเราคงรบจนเลือดหยาดสุดท้ายหากศัตรูมาต้อยสู้ตายความตายไว้ให้ เพื่อให้เชื้อชาติไทยทหารไทยเก่งกาจใจชะกัน
2นายนวลจันทร์สมุทรศรี
เป็นสง่าธาตีอยู่เป็นสีเฟืองฟูคู่พระไทย
นายนวลจันทร์สมุทรศรี
ราชน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ให้ใจรงของไทยคงอยู่ เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจ
3นางสาวรุ่งวัน
ไม่อดสู เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครๆยอมรู้ ทั้งโลกเชิดชูอักบกชาติไทยไว้แน่ เรา ทหารเป็นสง่า ที่อยู่เป็นสีเมืองปู ไทย ราบเยียน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ให้ใจรง ของไทย คงอยู่ เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่อดสู้ เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครๆยอมรู้ ทั้งโลกเชิดชูอักบกชาติไทยไว้แน่ ชาติ ทหารไทย ใจสกัด องอาจฝากฟันรบรังบัญจาหากศัตรูอยู่จะยกมา อวสานฟันฝ่ารักษาถิ่น
ไม่ได้เลย
ไปหาหมอ
หมอไปหาหมอ
ครับหมอนัด
นี่มารับแทน
ครับ
มารับแทนไหม
ผมเองครับ
เอาเองนะ
ครับ
ขาเป็นอะไรฮะอ่อนแรง หักเหรออ่อนแรง
ครับ เดินไปเนี่ย ข้างนี้ข้างขวา ข้างซ้าย
ก็ดีขึ้นนะมีรถอย่างนี้นะ นะ อันนี้รับแทน พอปวด คราวที่แล้วที่หมอมาหามาบอกก็มาไหม ได้ ขา
ก็เรียน นะครับท่านสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพทุกท่าน ก็ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดนะครับ พอดีผมไปเรียนที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรกับท่านอธิบดี กรมพัฒนา สวัสดิการและสังคมนะครับกรมสังคมและสวัสดิการท่านก็ประสานมาว่าอยากได้อะไร เราก็บอกมาว่าอยากได้ รถเข็นนะครับให้กับ พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะเดินเหินได้สะดวกทีนี้พอได้รถเข็นมาก็ ต้องหาลูกหลานนะครับ ให้ทางอสมนะครับได้ช่วยดูตามอยากให้ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงก็ต้อง ขอบคุณนะครับท่านอธิบดีที่กรุณามอบมาให้ เราก็พยายามที่จะ หาจุดตรงไหนที่จะมี พี่น้องประชาชนที่พิการนะครับไม่สามารถจะเดินเหินได้และใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่สะดวกก็อยากจะได้ประสานกับทางท่านอธิบดีได้กรุณา มอบให้เราอีกเราที่ได้เอามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับจริงๆแล้วกองทัพบกเองเนี่ยเราไม่มีงบประมาณในการที่จะจัดหาเก้าอี้รถเข็นพวกนี้ก็ได้แต่บอกบุญไปกับทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องที่เขาสามารถจะช่วยเหลือได้ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ทางรัฐนะครับเพราะว่างบประมาณนี้น่าจะจัดสรรโดยรัฐบาลหรือผู้บัญชาที่ทางท่านอธิบดีได้บอกบุญไปแล้วผมในฐานะที่เป็นทหารก็มีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมนะครับเอาบุญนั้นมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆก็ ขอขอบคุณนะครับวันนี้อาจจะเสียเวลามานั่งคอยต้องขออภัยด้วยมาถึงช้านิดนึงแต่ก็ เห็นว่าศูนย์ศิลปาชีพเราเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่เข้มแข็งนะครับ ผมกับท่านรองยันยงเนี่ยมาพื้นที่แถวนี้ก็มา ปลูกป่านะครับสร้างฝายอะไรต่างๆเพื่อให้สภาพแวดล้อมในพื้นที่เราเนี่ยดีขึ้นแต่ทราบว่าขณะนี้ฝนตกน้อยไปนิด นะครับถ้าตกมากกว่านี้ก็คงจะดีนะครับข้าวก็จะได้เจริญงอกงามแต่ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ฝนฟ้ามันจะ ตก ไม่มากนัก แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้ กิจกรรมหลักของที่นี่คือการทอผ้า แต่ทฤษฎีแฝงที่เราต้องรับไปนำไปใช้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทราบมาว่า ทางสมาชิกของเราก็มีหลายท่านนะครับที่ไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ภูพานแล้วก็ได้นำปัจจัยที่ศูนย์ภูพานให้มาทดลองเลี้ยงขยายพันธุ์อะไรต่างๆก็เรียนว่า ถึงแม้ว่าฝนฟ้าจะตกไม่ตามฤดูกาลอะไรต่างๆเนี่ย แต่พี่น้องประชาชนคนไทยเราก็อยู่ได้นะครับด้วยยึดทฤษฎีแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับชีวิตประจำวันก็คงจะสามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ โครงการศูนย์ชีพผาน้ำทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับท้ายที่สุดก็ต้องกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระบารมีอันแผ่ไพศาลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดบันดาลพระราชทานพรให้ ทุกท่านและครอบครัวประสบความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับเดี๋ยวก็เชิญปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านพลตรีชัยพร รัตนผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการร่วมถ่ายรูป ร่วมกับผู้ได้รับรถเข็นนะครับด้านหน้าเลยนะครับ หันหน้าออกไปทาง ทิศ ใต้
นี่มารับแทนเนี่ยความจริงวิ่งกลับบ้านได้เลย ใช่ไหมตา กลับบ้านได้เลยเนี่ยนะ เขาย้ายไปหาหมอนะ แต่บางท่านเนี่ยพอได้รถไปแล้วอาจจะต่อไปดูเหมือนว่า ตัวเอง ไม่มีคุณค่าต้องเข็นไปต่อไปต้องเดิน ใช่ใช่ ต้องสอนฮะต้องสอนนะ ตาเดี๋ยวคุณยายกลับมาสอนนะ หรือตาจะเข็นให้คุณยายนั่ง อันนี้นี่คุณตานี่ เวลาเดินนะฮะ เดินยังเดินได้ไหม อ๋อผมยังเดินได้ไหมหรือไม่ได้แล้ว ไม่ได้อ๋อ
ค่ะตอนนี้ค่ะนายก็อยู่กับท่านพลตรีชัยพรรัตแพทย์ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดค่ะท่านสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านคะในวันนี้ค่ะเราเดินทางมาที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพผาน้ำทิพย์มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้นะครับ เรามองเห็นว่าที่โครงการผาน้ำทิพย์นะครับศูนย์ชีพผาน้ำทิพย์เนี่ยเรามีพี่น้องที่ ทำงานถวายในเรื่องของผ้า นะครับของเราเป็นผ้าฝ้ายที่ทำผ้าขาวม้า ก็อายุก็ยังไม่มากแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองเห็นว่าในรอบๆพื้นที่แห่งเนี้ยนะครับจะมีผู้สูงอายุที่อาจจะพิการเดินเหินไม่สะดวกผมก็ได้ประสานไปกับท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการท่านประกรณ์พันสุขนะครับขอความกรุณาท่านในเรื่องของการหารถเข็นที่จะมอบให้กับผู้พิการเหล่านี้ซึ่งวันนี้เราสำรวจแล้วก็มีประมาณ7ท่าน นะครับก็นำมามอบให้กับ7คันนะครับเพื่อที่จะได้สามารถใช้ชีวิตประจำวันหรือ เดินทางไปไหนได้สะดวกมากขึ้นนะครับก็มีกิจกรรมที่เราทำให้ก็คือได้สงเคราะห์นะครับพี่น้อง สมาชิกศูนย์อาชีพที่มีญาตินะครับที่พิการจำนวน7ท่าน เป็นการถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับในเนื่องวโรกาสที่พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาและสิ่งสำคัญก็คือวันนี้เราก็ยังได้ชวนกันปลูกต้นไม้นะครับเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่แถวเนี้ย หนูก็เคยมาแล้วใช่ไหมลูกเรามาทำไฟเรามาปลูกป่าอะไรต่างๆเราก็เอาละวันนี้เราลองปลูกในสิ่งชีพเราบ้างนะครับมีปลูกไม้พะยูง นะครับซึ่งนับวันก็จะเป็นไม้ที่หายาก ก็ช่วยกันกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นท่านนายอำเภอได้กรุณามาร่วมด้วยนะครับก็ปลูกต้นพะยูงกันไปส่วนหนึ่ง ก็คิดว่าในการดำเนินงานของศูนย์ชีพเนี่ย เรายังยึดมั่นในหลักการที่ว่าสมเด็จพระนางเจ้าท่านอยากให้พี่น้องคนไทยเนี่ยไม่ทิ้ง หัตถกรรมพื้นบ้านหรือไม่ทิ้งฝีมือดั้งเดิมที่ปู่ย่าตายายทำมานะครับก็เป็นรายได้เสริมเห็นได้ว่าในปีที่แล้วตรงจุดนี้ศูนย์ชีพเราได้คัดพี่น้องประชาชนไปเรียนรู้ที่ศูนย์ภูพาน นะครับไปเรียนรู้ว่าใน19โครงการของศูนย์ภูพานที่สำคัญสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างและพี่น้องประชาชนจะมา เผยแพร่ ขยาย ในชุมชนตัวเองอย่างไรก็ไปเรียนกันมามีการเลี้ยงหมูดำนะครับมีการเพาะเห็ดฟางต่างๆเนี่ยซึ่งถือว่านำมาแล้วเนี่ยจะทำให้ชุมชนเราเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง นะครับมีความสุขตามทฤษฎีที่องค์พระบาทสมเด็จพระทรงพระราชทานให้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็คิดว่า วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่จังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนบ้านหนองแค่ดงหนองแค่พัฒนาในส่วนนี้นะครับบริเวณอยู่ใกล้ๆโครงการศูนย์ชีพผาน้ำทิพย์ก็คิดว่าจะได้เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่นะครับทางบ้านถ้าท่านมีโอกาสก็แวะเข้ามาที่อำเภอหนองพอกมาเยี่ยมศูนย์ชีพเราเรามีหัตถกรรมพื้นผ้านะครับผ้าไหมผ้าสีเรียบสวยงามนะครับสามารถที่จะอุดหนุนได้
ค่ะในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านพลตรีชัยพรรัตแพทย์ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไม่ยอมถอยไป วีรชนสมชื่อบางรักจันจำมัน เรา ตั้งใจว่าจะปฏิญญารวมรักษาไทยมันใจไม่หวั่น โลกประจันโลกที่มันละลาย เราไม่ยอมถอยร่นเราคงรบจนเลือดหยาดสุดท้ายหากศัตรูมาน้อยสู้ตายฝากลายไว้ให้ เมื่อไม่ขายเชื้อชาติทหารไทยเก่งกาจใจชะกันไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่คนสู
เหล่า ทหารเป็นสง่าท่าทีอยู่เป็นสีเมืองคู่คู่ไทย ราชน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ไทยไม่รัก ของไทย คงอยู่ชัดค่ะท่าน
เกียรติประวัติ ที่ไว้ใครๆยอมรู้ ทั้งโลกเชิดชูขับศพชาติไทยไว้แน่ เรา ทหารเป็นสง่า ที่อยู่เป็นสีเมืองคู่ ไทย ราชน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ไม่ใจร่ม ของไทยคงอยู่
อ๋อ ตอนที่ส่งเส้นมาเนี่ยมันมีใบกำกับมาเลย คือถ้าเราพอตามใจเนี่ยก็ชอบอย่างนี้นะของมักอะเนาะสีแดงๆส้มๆนะเสร็จแล้วขายแบบ
พอเราไม่ชอบเราก็ทอทำไมต้องทอคนอื่น
เราทอให้คนอื่นเขาใช้อ่ะเนาะใช่ไหม อันนี้ก็สีหวาน นะ
ชอบอย่างนี้ ฉันชอบอย่างนี้
ครับ ตอนนี้ก็
ชอบลาย
4 โมงกว่ายังไม่หิวแล้วครับ ครับก็
ตามความต้องการของตลาด
นี่ไหม
ข้างถ้าดูอีกฝั่งจะเป็นสีหนึ่งถ้ามาดู
ครับ ปกติผมเห็นแต่ส่งลายผ้ามา
ใหม่
ไหมด้วยไหมพื้นเรียบเนี่ยนะ
เรียบแล้วคือคนมีฝีมือ
แล้วปีนี้ที่เขาจะประกวดตั้งใจจะเอาอะไรไปแข่งนะครับ
เราจะย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็
อาจฟาดฟันรบรังบัญชาอาศัตรูที่จะยกมาเราอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมไทยอาจินราวิผู้อยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย ทัพบกปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหัวมิตรใดเนื้อและเนื้อพลีให้ยอมเข้าไป
ค่ะตอนนี้ค่ะก็อยู่กับท่านสมชัยศรีกุลค่ะท่านนายอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านสวัสดีค่ะ ท่านคะในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเราค่ะ
ที่โครงการนี้ก็คือ ทางศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยจะได้รับวัตถุดิบซึ่งเป็นเส้นไหมกับเป็นเส้นฝ้ายนะครับจากทางจังหวัด นะครับแล้วก็เอามา ผลิต เป็นผ้านะครับผ้าไหมแล้วก็ผ้าขาวม้า นะครับอันนี้ก็ได้ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านของแค่ดงนะครับได้ มาฝึกทอผ้าไหมแล้วก็ผ้าฝ้าย เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับจะได้มีรายได้ยามว่างๆ จากมา นะครับก็มาฝึกโดยมีคุณพี่เนี่ยเป็นครูนะครับเป็นครูสอน ว่า ลักษณะการ ขึ้นสียังไง นะครับให้ ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น ที่ต้องตาต้องใจของคนที่จะ มา ก็มีแนวคิด อันหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือว่าไม่ผลิตสินค้าตามใจคนผลิต แต่จะผลิตสินค้าตามใจ ผู้ที่จะมาซื้อ มันก็เลยทำให้ สัญลักษณ์ โดดเด่นของที่นี่ก็คือว่าสีผ้าที่ผลิตออกมาเนี่ย จะสวยเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ที่มาพบเห็นอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ท่านคะตรงนี้ค่ะถ้า ผู้ที่ชมรายการสนใจอยากจะมาซื้อมาชมที่ตัวเองสามารถมาได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อมาได้เลยครับที่บ้านหนองแค่ดงนะครับ ตำบลตูงามนะฮะอำเภอหนองพอกนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเท่าไหร่นะครับออกมาประมาณสักไม่ถึง10 กิโลเมตรดีนะครับก็สามารถมานี่ได้เลยแล้วก็มาดูการผลิตนะครับเพราะที่นี่ จะมีพี่น้องประชาชนที่ว่างๆจากงานนะครับในช่วงว่างจากฤดูทำนาก็จะมานั่งถักทอผ้ากันอยู่ตรงนี้ก็สามารถมาดูได้เลยว่าผลิตยังไงแล้วก็มีสินค้าตัวอย่าง สามารถที่จะซื้อได้เลยตรงนี้นะครับถ้าพอใจก็ซื้อกลับบ้านได้
ค่ะท่านค่ะอยากให้ท่านฝากถึงท่านผู้ชมที่ชมค่ะเกี่ยวกับการอนุรักษ์
ครับตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าทางหัวหน้ากลุ่มเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์สอนเนี่ยนะครับพยายามประยุกต์จะเอา ต้องเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องการย้อมสีเนี่ยจะใช้จะไม่ย้อมโดยใช้สีสมัยใหม่ จะประยุกต์โดยการเอาวัตถุดิบในพื้นที่ที่เป็นเปลือกไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มาทดลองแล้วก็สีมันก็เลยจะออกมาไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็ใช้จากวัตถุดิบตามธรรมชาตินะครับ ครับในพื้นที่
ในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านสุภชัยสิงห์กุลค่ะท่านนายอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดมากๆค่ะ
ครับ
เชียร์ โรงเรียนก็ทอเพื่อนๆนะครับ ที่ทานข้าวด้วยกันกินข้าวกินปลาก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ
ก็ยัง
เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่อดสู เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครๆยอมรู้ ทั้งโลกเชิดชูขับหลบชาติไทยไว้แน่ เรา ทหารเป็นสง่า มีอยู่เป็นสีเมืองกรุง ไทย ราชน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ให้ใจลง ของไทย คงอยู่ เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่อดสู เกียรติประวัติ ชี้ไว้ใครๆยอมรู้ ทั้งโลกเชิดชูขับบกชาติไทยไว้แน่
เรารักในหลวง เรารักในหลวง เรารักในหลว
เย้เก่งมากค่ะ
แม้ว่าความแตกต่างจะมากมายแต่ในใจยังรักและสามัคคี คำที่ทำให้คิดดีคือมีในหลวงองค์เดียวกัน
จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน